ดีค่ะวันนี้ค่ะแป้งก็จะมา อ่านหนังสือผีนะคะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นแรกเลยนะคะแป้งไม่เคยถ่ายอะไรลงเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาแต่งเรื่อง ตำนานตุ๊กตาผี นะคะ มันไม่น่ากลัวนะคะไปดูกันเลยค่ะ ครอบครัวนี้เคยมีความสุขมากแต่แล้ว พวกผีก็แกล้ง แอบเอาเงินของผู้เป็นภรรยาไปซ่อนและทำให้ภรรยาคิดว่าสามีตน เป็นคนขโมยไป ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรง ส่วนผู้เป็นลูกได้ยินเสียงเอะอะโวยวายกันอย่างยิ่ง ก็ทำให้ร้องไห้ พ่อแม่รำคาญด่าลูกบอกว่า ไอ้ลูกเนรคุณ ไอ้ลูกเนรคุณ แกอย่ามาร้องไห้ให้ฉันได้ยินนะฉันยิ่งหงุดหงิดอยู่เฮ้ย พวกผีได้โกรธเคืองพวกมนุษย์เพราะทำให้ตนอยู่ไม่เป็นสุขนั่นเอง1 ปีต่อมาครอบครัวนี้ได้ทิ้งตุ๊กตาไว้ที่บ้านร้างเพราะครอบครัวแตกแยกกัน เพราะไม่มีความสุขกับการทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรงทำให้แยกทางกัน แล้ว พวกผีก็โกรธมาก พวกมนุษย์ไม่รู้ ว่ากำลังทำอะไรลงไป พวกผี ก็โกรธและพยายามจะออกไปจากตุ๊กตาจึงทำให้ตัวเองนั้น ร้าวซึ่งใกล้จะแตกในอีก3 เดือน นั่นเอง3 เดือนต่อมา ไม่มีคนดูแลตุ๊กตาซึ่งตอนแรกตุ๊กตามันร้าวอยู่แล้ว3 เดือนต่อมาทำให้ตุ๊กตาแตกหัก ทำให้วิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในตุ๊กตาหลุดออกมาอาละวาด พวกผีนั้นหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวทำให้พวกเธอคิดว่าถ้าแปลงกายเป็นมนุษย์คงจะดีกว่านี้ และพวกนางก็ได้แปลงกายเป็นมนุษย์ฟริง ฮ่าฮ่าฮ่าแค่นี้ก็มีผู้ชายมาสนใจเราแล้วเราก็จะหาตัวง่ายขึ้นฮ่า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  มีผู้ชายที่ทำให้พวกเธอ นั้นไม่มีความสุขเดินมา ตึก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  <laughs> ผู้ชายเห็นก็สงสารบอกว่า เป็นอะไรหรือเปล่าครับ อ๋อ คือว่า ฉันหลงทางอะค่ะ ฉันกะจะไปเมืองนอก แต่ไม่รู้ว่าต้องไปทางไหน แล้วเงินก็โดนโจรขโมยไปหมด บ้านก็ไม่มีที่อยู่ ไม่มีใครอยู่ด้วย <laughs> ทำยังไงดีคะ ฉันจะทำยังไงดี <laughs> ผู้ชายเห็นก็สงสาร จึงบอกว่า งั้นคุณไปพักที่หอผมก่อนก็ได้นะ จริงเหรอคะ ดีใจจังเลย ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ในที่สุด ฉันก็เป็นของแก แล้วฉันจะฆ่าแกในวันนี้ ผู้ชายก็ได้มีอะไรกับผีตัวนั้น ทำให้เกิดเซ็ก แล้วก็ ทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายด้วยกัน แล้วนางก็คิดขึ้นมาได้ว่า ฉันจะคิดแบบนี้ไม่ได้นะ มันทำให้ฉันไม่มีความสุข ฉันก็จะทำให้มันตาย เธอก็รีบคว้ามีดขึ้นมา อย่างเร็ว แล้วฆ่าผู้ชายคนนั้น คนที่ทำให้เธอไม่มีความสุข เธอหัวเราะ <laughs> ส่วนผู้หญิงผีอีกตนหนึ่งก็ได้มาหาผู้หญิงที่ทำให้เธอไม่มีความสุข ส่วนลูกก็นอนอยู่ในเปล ผู้หญิงผีบอกว่าขอดูลูกได้ไหม ผู้หญิงบอกว่าได้ค่ะ ไม่มีปัญหา ส่วนผีตนนั้นเห็นเด็ก ก็โมโห เพราะงอแงร้องไห้ในวันนั้น วันที่เธอไม่มีความสุขนั่นเอง ก็เลยฆ่าเด็กคนนั้นซะ เธอทำอะไรลูกของฉันน่ะ ฉันก็จะฆ่าลูกแกนะสิ <laughs> เพราะว่า แกเป็นคนทำให้ฉันไม่มีความสุข <laughs> แกเป็นใครอ่ะ ฮะ แกเป็นใคร <laughs> ฉันเป็นผีอยู่ในตุ๊กตาที่แกเคยมีไงล่ะ ฮะ ตุ๊กตาตัวนั้นน่ะเหรอ ใช่ ฉันออกมาจากตุ๊กตา พวกแกไม่เคยรู้ ฉันน่ะมีชีวิต แต่ฉันไม่ได้เป็นมนุษย์เหมือนพวกแก แล้วทำไมแกถึงเป็นร่างมนุษย์แบบฉันล่ะ ก็เพราะว่าฉันปลอมแปลงไงล่ะ แกนึกว่าผีอย่างพวกฉันน่ะ จะมีคุณสมบัติแค่หลอกในร่างแค่วิญญาณงั้นหรือ ฝันไปเถอะ <laughs> ถึงเวลาแกแล้ว นี่แน่ เลือดก็ไหลออกมา อย่างกับปืนฉีดน้ำ ไหลออกมาเหมือนสายน้ำอย่างรวดเร็ว พวกผีสองตนต่างดีใจ ที่ต่อไปเธอจะมีความสุขด้วยกัน แต่ทว่าเธอลืมไปว่าการที่ฆ่ามนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่บาปหนักหนาเป็นอย่างยิ่ง พวกเธอรู้สึกผิด แต่มันไม่ทันเสียแล้ว ยมทูตได้มารับเธอ บอกว่า พวกแกฆ่ามนุษย์โดยไม่มีเหตุผล แค่มนุษย์ทำให้พวกเจ้าไม่มีความสุขถึงกับต้องฆ่ากันเลยหรือ เจ้าต้องมาอยู่กับข้า มาลงนรกกับข้าเดี๋ยวนี้ ไม่นะ ไม่ ส่วนครอบครัวที่เคยมีความสุขก็ได้ตายอย่างอนาถา แต่ทว่าพวกเขาไม่ได้ทำผิดบาปอะไรทั้งนั้น ทำให้พวกเขานั้นได้ขึ้นสวรรค์ นางฟ้าบอกว่า พวกเจ้าไม่เป็นไรแล้ว ถึงแม้พวกเจ้าจะตายไปแล้ว แต่พวกเจ้าจะได้อยู่กับพวกเรา สวรรค์แห่งนี้ ครอบครัวนี้ต่างกันพาดีใจ และขึ้นไปอย่างมีความสุข จบบริบูรณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ ขอบคุณเป็นอย่างมากค่ะ ก็ถ้าไม่ดียังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปของเราเนี่ยตัดต่อเองนะคะ แล้วก็ทำอะไรๆก็ทำเองค่ะ อันนี้แป้งทำเองคนเดียวนะคะ นั่งวาดเองนะคะ ทั้งวันค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทั้งวันแบบนั้นนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย